สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูแตงโมก็จะมาจัดกิจกรรมแนะแนวแบบออนไลน์ให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องจัดกิจกรรมแนะแนวแบบออนไลน์ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะเกิดสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง เราก็เลยไม่ได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ความสนุกสนานนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ไม่เท่าในในห้องเรียนหรอกเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปรับตัว คุณครูก็มีการปรับตัว นักเรียนเองก็มีการปรับตัวใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีไหมคะ อ่า อ่ะ ช่วงสอบถามนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเนี่ย เราก็มา ทำกิจกรรมช่วงสอบถามกันก่อนค่ะ อ่า คุณครูก็อยากรู้นะคะว่าในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย นักเรียนมีความรู้สึกต่อตนเองเป็นยังไงบ้าง มีความรู้สึก ต่อตัวเองในทางลบหรือทางบวกกันแน่นะคะ อ่ะ คุณครูก็อยากรู้นะคะ เพื่อที่จะได้ หาแนวทางการแก้ไข อ่า เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกคุณครูถามว่าความรู้สึกในช่วงนี้ให้นักเรียนรู้สึกยังไงนะคะ ช่วงของช่วงนี้ช่วงที่เราเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ให้ใช้อีโมจินะนะคะ แสดงอาการหรือแสดงแสดงออกมานะคะ ว่าเรารู้สึกยังไง ให้นักเรียนวาดลงไปเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีกี่อีโมจิกันแน่นะคะ อ่ะ อีโมจิแรกเป็นไลค์ อ่ะ เป็นไลค์นะคะ ก็คือก็เฉยๆ ไม่ได้อะไรนะคะ อันที่สองเป็น love love อ่า love ก็คือช่วงนี้ in love หรือเปล่า อันที่สามเป็น ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือหัวเราะนั่นเองนะคะ อันที่สี่นะคะ ว้าว ก็คืออาจจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทำให้นักเรียนเนี่ยน่าตื่นเต้น อ่า อันที่ห้าเนี่ยเป็นแซ่นะคะ ก็คือเศร้านะ อ่า ร้องไห้ รู้สึกว่าช่วงนี้มัน หดหู่จังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่หกเป็น angry angry ก็คืออะไร โกรธ โกรธใครมาหรือเปล่า โกรธ โกรธหมาที่บ้านหรือเปล่านะคะ อ่ะ ก็ใช้อีโมจินี้แสดงเข้าไปนะคะ หรือจะ วาดอีโมจิ แตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนอ่าลองถามตัวเองแล้วก็วาดออกมานะคะ อ่าอาจจะแตกต่างกว่าหกอีโมจิที่ครูเอามาก็ได้นะคะ อาจจะมีแบบ หิว อ่า หิวก็วาดลงไปว่าช่วงนี้หิวบ่อยครับ อะไรประมาณนี้ อ่า บางคนน้ำหนักอาจจะขึ้นแล้วก็ได้นะ เจอกันอีกทีนี่ครูจำไม่ได้เลยหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นนะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ แล้วผู้เรียนมีวิธีจัดการกับอารมณ์นั้นยังไง อย่างไรอ่ะ คือ นักเรียนเนี่ย เมื่อเกิดความรู้สึกต่างๆต่อตนเองแล้วใช่ไหม นักเรียนมีวิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเองนั้นอย่างไง ยังไงนะคะ แบบ ผมอาจจะ หิวบ่อย ผมเลยเลือกที่จะ จัดการกับมันโดยการ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุโดยการ ออกกำลังกายบ่อยๆก็ได้ออกกำลังกายเยอะขึ้นอย่างนี้หรืออาจจะเป็นแบบ พยายามไม่กินเยอะอะไรประมาณนี้นะคะก็บอกบอกบอกครูนะคะเขียนบอกครูเข้าไปอ่ะข้อที่สามข้อที่สามนะคะกิจกรรมใดที่ทำให้ผู้เรียนลืมความรู้สึกนี้หรืออารมณ์นี้อย่างสมมุติเช่นเอ่อบางคนใช่ไหมไม่สบายหรือว่าไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกเครียดกับสถานการณ์ในการเรียนที่บ้านใช่ไหมมีกิจกรรมไหนที่ทำให้นักเรียนเนี่ยลืมความรู้สึกนั้นไป บางคนอาจจะเป็นหนูชอบทำขนมกับคุณย่าคุณยายค่ะเลยทำให้รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อใช่ไหมการเรียนในที่บ้านไม่น่าเบื่ออะไรประมาณนั้นก็เขียนลงไปนะคะอ่ะลองทบทวนตัวเองให้เวลาทบทวนตัวเองลองถามตัวเองดูก่อนนะคะแล้วก็เขียนลงไปนะคะอ่ะยกตัวอย่างของคุณครูนี่นี่ อ่าอ่ามันจะกลับด้านนะลูกอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ ข้อแรกใช่ไหมครูถามว่าความรู้สึกในช่วงนี้ให้ใช้อีโมจิแสดงความรู้สึกคุณครูก็ใช้อีโมจินี่หน้าเฉยไหม นี้นี้หน้าเฉย อืมรู้สึกว่าเฉยๆนะเบื่อนะช่วงนี้เพราะว่าไม่ได้เจอนักเรียนเลยกี่เดือนเนี่ยเกือบเดือนแล้วมั้งที่เราไม่ได้เจอกันอ่าข้อสองนะแล้วผู้เรียนมีวิธีจัดการกับตนเองอย่างไรจัดการกับอารมณ์นั้นอย่างไรคุณครูเลือกตอบนะคะทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวอ่ากิจกรรมร่วมกับครอบครัวมีอะไรบ้างอาจจะเป็นทำอาหารทำขนมหรือว่าอาจจะเป็น กีฬาก็ได้อ่าดูทีวีด้วยกันอ่าอาจจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ เราเนี่ยลืมความรู้สึกนั้นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะข้อที่สามนะกิจกรรมใดที่ทำให้ผู้เรียนลืมความรู้สึกหรืออารมณ์นี้อ่ะคุณครูเลือกตอบเป็นออกกำลังกาย วิ่งเล่นนะคะแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ อ่าเป็นกิจกรรมที่ครูรู้สึกว่า ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายไม่ไม่เกิดความเครียดต่อตนเองอ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมเล่นเกมกันก่อนอ่ะเราจะมาเล่นเกมกันก่อนเป็นช่วงเกมทายคำปริศนาใครเคยเล่นมั่งทายคำปริศนาอ่าเกมนี้นะคะคุณครูเนี่ยได้ แรงบันดาลใจมาจาก รายการเรื่องเวทีเงินเวทีทองนั่นเองใครเคยดูบ้างถ้าใครเคยดูเนี่ย มันเป็นเกมที่ช่วยพัฒนาในการคิดของเรานะบางคนเนี่ยความคิดน่ะไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมพอเรามาเล่นเกมเนี่ย เราดูซิว่าเขาจะคิดเหมือนเราไหมหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยอาจจะแตกต่างกับเราก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำตอบลงไปในนี้นะเขียนคำตอบลงไปในนี้นะในนี้เลยในกระดาษ เอ สี่ นี้เลยอ่ะ เราไปดูกันดีกว่าอ่า ดูรูปแรกนะพร้อมไหมคะ ไปแล้วนะ อ่า รูปแรก อ่ะ ดูซิว่าเขาเนี่ยทำอะไรกัน อ่า มีคำว่าอะไรบ้าง สามเข่งหนึ่งร้อย มีตัวอะไรบ้าง ไม่เคย ไม่เคยโดนเลย วีตลอด อ่า มี มี มีคุณยายคนนี้อะไรเนี่ย เอา เอาไม้ตี ตีแมลงวันใช่ไหม ตีตรง ตีตรงคำว่าอะไร คำว่าหนึ่งร้อย อ่ะ ให้นักเรียนคิดซิ ติ๊กตอก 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 คิดว่าเป็นคำว่าอะไร ครูให้สามพยางค์ คำนี้สามพยางค์เท่านั้น ติ๊กตอก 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 อ่ะ ผ่านไปสามวิแล้วนะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ อ่า คำนี้นะคะ เฉลยแล้วนะ แปลว่า ตีราคานั่นเอง อ่า นักเรียนเห็นไหมว่าคุณยายคนนี้เขาถือไม้ตีอะไร ตีแมลงวันใช่ไหม แล้วเขาตีไปโดนตรงอะไร ตีไปโดนตรงที่เลขหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ หรือว่าราคานั่นเอง ก็แสดงว่าคำนี้แปลว่าตีราคานั่นเองค่ะ อ๋อ ใครตอบถูกนะคะ ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ฮ่า เราไปดูคำที่สองเลยนะคะ อ่ะ คำที่สอง อุ๊ย ดูซิว่ามีตัวอะไรบ้าง อันนี้คือซาลาเปานะลูกสีขาวๆที่ถือไอศกรีมอยู่เนี่ย คือซาลาเปานะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขนมนะ ขนมจีบใช่ไหม ขนมจีบ เอ๊ะ เขา เขา เขาแซวซาลาเปาว่าอะไรอะ อยากมีกิ๊กไหมจ๊ะน้องสาว อ้าว แสดงว่าเขาเนี่ยจะสื่อความหมายของภาพนี้ว่าอะไรนะ มีห้าพยางค์ด้วยกันนะคะ ห้าพยางค์ อ่ะคิดซิ ติ๊กตอก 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 ห้าพยางค์ เอ๊ะ มีขนมจีบ แล้วก็มีซาลาเปา เอ่อ มีคำว่าอะไรนะ แล้วก็มีการเซลกันด้วย อ่ะ ห้าพยางค์ ครูจะเฉลยละ อ่ะ จะเฉลยแล้วนะคะ อ่ะ คำนี้นะคะ แปลว่า ขนม ขนม จีบ ขนมจีบ ซาลาเปา อ้าว มีหกพยางค์นี่ ขนมจีบ ซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปานะคะ ขนมจีบซาลาเปา อ่า นักเรียนเห็นไหมว่าขนมเนี่ยมันกำลังเตาะซาลาเปาอยู่หรือจีบซาลาเปาอยู่นั่นเองนะคะ ห้าหรือหกพยางค์นะนักเรียน ขนมจีบซาลาเปา อ่า อ่า พร้อมหรือยัง ครูจะพานักเรียนไปเรียนไปทำกิจกรรมแล้วนะคะ อ่า จะตอบไปแล้วนะ อ่า ใครที่ตอบถูกก็ตบมือให้ตัวเองด้วยนะ อ่า อ่า มาแล้ว อ่า นักเรียนคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนักเรียนรู้ไหม อ่า บางคนอาจจะยังไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวครูออกเสียงให้ฟังก่อนนะ อ่ะ คำนี้นะคะ แปลว่า self esteem นะคะ self esteem นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่คุณครูจะเฉลยเนี่ยว่าคือคำว่าแปลว่าอะไรเนี่ย คุณครูอยากจะรู้ว่าในความคิดของนักเรียนแต่ละคนเนี่ย จะคิดยังไง จะกลั่นกรองความคิดของตัวเองออกมายังไงนะคะ ก็ครูยังจะไม่เฉลยนะ แต่ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยเขียน เขียนลงไปในกระดาษนะคะว่าคำว่า self esteem ของนักเรียนเนี่ยคิดว่ามันแปลว่าอะไร อ่ะ คิดว่านักเรียนคิดว่าแปลว่าอะไร ลองเขียนดูนะคะ ลองเขียนดูครูจะยังไม่เฉลยนะคะ ครูจะยังไม่เฉลย อ่ะ ให้นักเรียนเขียนก่อนว่า เอ๊ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะลูก ใครจะตอบถูก ไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรเลย คำนี้ครูแค่อยากรู้ว่าเราอ่ะคิดยังไง ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะคะในนี้ อ่ะ ครูแค่อยากรู้ว่านักเรียนของครูเนี่ยคิดยังไง อ่ะ อ่ะ ครูจะให้เวลาลองตอบดูนะคะ สักสองวินาทีนะ สองนาทีนะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันอ่ะ พอละ อ่ะ อยากรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร อ่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลย อ่ะ คำว่า self S E L F นะคะ self self คืออะไร self คือตัวฉันเอง self คือตัวตนของฉันเอง อ่ะ ตัว ตัวฉันเอง อ่ะ แล้วคำว่า esteem ล่ะ esteem นะคะ แปลว่าการยกย่อง การนับถือ นั่นเอง สองคำนี้มารวมกันก็แปลว่าการยกย่องนับถือตัวเองนั่นเอง อ่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า self esteem เนี่ย มีความสำคัญต่อเรายังไง อ่ะ มีความสำคัญต่อเรายังไง self esteem นะคะ แปลว่าการยอมรับความรู้สึกของตนเอง หรือความคิดเห็นที่มีต่อตนเองนะคะ รวมไปถึงการรับมือกับความรู้สึกต่างๆของเราเองนะคะ มุมมองความคิดเห็นต่อตนเองนะคะ แล้วก็ self esteem เนี่ย ถ้าเกิดว่าใคร ใครมีความรู้สึกต่อตนเองต่ำเนี่ย ก็จะส่งผลต่อความกระตือรือร้นของเรา อ่า ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่กระตือรือร้น อ่า self esteem คือการยกย่องนับถือตนเองนะคะ หรือการให้เกียรติตนเองนั่นเอง การ อ่า เขาเรียกว่าอะไร บางทีนะคะ ตัวเราเองเนี่ยอาจจะหลงลืมที่จะขอบคุณ ขอโทษตัวเองนะ เพราะว่าเรามัวแต่ อ่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยึดถือค่านิยมในแบบแผนของคนอื่นมากเกินไป อาจให้อาจจะทำให้เราเนี่ยลืมว่าตนเองเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ ความรู้สึกของตนเองเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะให้เกียรติตนเอง แล้วก็ยอมรับความรู้สึกของตนเองนะคะ อืม อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าต่อไปเป็นอะไร อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นการเรามาดูซิ มาวัดซิว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ Self-esteem ต่ำหรือเปล่า หรือว่าเขาเรียกว่า low self-esteem นะคะ นั่นก็คือคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยนับถือตัวเองเนี่ยต่ำ อ่า เรามาดูดีกว่าเขามีอาการยังไง อ่า ข้อแรกเลยเขาบอกว่าอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์มากนะคะ อ่า บางคนอาจจะแบบรับไม่ได้ที่มีคน คนอื่นอาจจะแบบบอกว่าเราเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อาจจะรับไม่ได้นะคะ เลยทำให้เราเนี่ยอ่อนไหว อยากจะทำให้ตัวพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้ แบบว่า ถ้าเกิดว่าเราเขามีเป้าหมายใช่ไหม แล้วเราเป็นคนของเราอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะอยากทำให้ถึงเป้าหมายนั้นน่ะ แต่ว่าเราทำไม่ได้อะค่ะ เราก็จะกดดันตนเอง เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อ่ะ ข้อที่สอง กลัวการเข้าสังคม อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่อยากเจอเพื่อน อยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ Self-esteem ต่ำ อ่า ข้อที่สาม มักเรียกร้องความสนใจ อ่า มักเรียกร้องความสนใจ ทำยังไง อาจจะแบบชอบทำเสียงดังในห้อง อะไรก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าชอบกวนคุณครู ชอบกวนเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นการเรียกร้องความสนใจ เขาอาจจะมี Self-esteem ต่ำก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ การไม่นับถือตนเองอะนะ ข้อสี่ ข้อสี่นะคะ คือกังวลกับภาพลักษณ์ของตนเองมากๆ คิดว่าจดตัวเองเนี่ยจะต้อง perfect ตลอดเวลาเลย ไม่ ไม่ ทุกคนเนี่ย ไม่ ไม่มีใคร perfect นะลูก ไม่มีใคร perfect เลย nobody is perfect นะคะ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยพึงพอใจได้ อ่ะ ไม่มีใคร perfect ในสายตาใครอยู่แล้ว ครูก็ไม่เคย perfect ในสายตาของ เอ่อ คนรอบ รอบข้างอยู่แล้ว แต่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันโอเค อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่ห้า ลังเลไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ ไม่ ไม่เคารพการตัดสินใจของตนเองอะ ข้อนี้อาจจะเป็นแบบ ฉันจะไปทางนี้ดีไหม หรือจะไปทางนี้ หรือจะไปข้างหน้าดี อ่ะ อันนี้นะคะ ก็ไม่เคารพการตัดสินใจของตนเอง หรือลังเลนะ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ อ่ะ หกนะคะ รู้สึกว่าโดดเดี่ยว รู้สึกว่า โลกทั้งโลกเนี่ยรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ มองไม่เห็นใครเลยอะไรประมาณนี้ อ่ะ เจ็ด กลัวความผิดพลาดหรือย้ำคิดย้ำทำ อ่ะ เวลาที่เกิดการผิดพลาดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดเนี่ย มักจะคิดอยู่อย่างนั้นแหละว่าฉันทำผิดอะ ทำ ทำไมฉันต้องทำผิดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกลัวแบบกลัวจะผิดพลาดอีก กลัวแบบทำ ทำตรงนี้แล้วจะผิดพลาดอีกอะไรประมาณนี้นะคะ แปดนะคะ พยายามเอาใจคนอื่นมากเกินไปและไม่กล้าปฏิเสธ อ่ะ อันนี้ก็แบบว่าใคร ใครให้ทำอะไรก็ทำนะ ไม่กล้าปฏิเสธหรือพยายามที่จะทำเพื่อให้เขาอะ ให้เขารู้สึกว่าสบายใจ ทำให้คนอื่นสบายใจ แต่ตนเองเป็นไง ทุกข์ใช่ไหม ทุกข์ใจ อ่ะ เก้า ยึดติดกับความสำเร็จมากเกินไป อ่ะ ทุกคนแน่นอนว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายนะคะ แต่ว่ายึดติดกับมันมากเกินไปก็ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะ อ่ะ อาจจะแบบทำ ทำ ไม่กล้าทำผิดพลาดเลยนะ ยึดติดกับความสำเร็จนะคะ อ่ะ สิบ ไม่ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะ ข้อนี้ ใครบอกว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันไม่ใช่ ฉัน ฉันไม่ยอมรับเลยนะคะ อ่ะ ไม่ยอมรับกับตนเอง แล้วก็ไม่ยอมรับคำวิจารณ์ของผู้อื่นด้วย อ่ะ แล้วจะทำยังไงให้ Self-esteem ไม่ต่ำล่ะครับ ไม่ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า วิธีเพิ่ม Self-esteem ให้กับตัวเองนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนใครๆก็ได้นะคะ ก็มีคุณค่าได้ นักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จเนี่ยเหมือนคนอื่นก็ได้ แน่นอนว่าตัวเราเองเนี่ยมีไอดอลนะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร แบบอย่างต้นแบบใช่ไหมในการใช้ชีวิต แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนเขาก็ได้นะคะ แค่ไปในเวของตัวเองที่ดีกว่า ในเป็น เป็นตัวของตัวเองมันจะดีกว่ามากๆเลย ไม่จำ ไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนใครก็ได้ เพราะความแตกต่างนะคะ มักมีเส้นทางเป็นของตนเอง เป็นอะไรที่ดีไม่แพ้กันเลย เพราะว่าเส้นทางที่เราเลือกเนี่ย เป็นอะไรที่เราเคารพการตัดสินใจของเราแล้วใช่ไหม เราแน่นอนแล้วว่าฉันจะไปเส้นทางนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เป็นเหมือนคนอื่นนะคะ เพราะเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้จากความคิดแล้วก็การกระทำของตนเองได้เหมือนกันนะคะ อ่า อ่ะ สอง หาจุดแข็งของตนเอง ยอมรับจุดด้อย แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีจุดเด่นและจุดด้อยใช่ไหม พอเรามีจุดเด่นและจุดด้อย เราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาจุดเด่นของเราเนี่ยเพื่อให้กลบจุดด้อย แน่นอนว่าทุกคนจะต้องทำอย่างนั้น แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะมีความคิดอย่างนั้นนะคะ อ่ะ หาจุดแข็งของตนเอง ยอมรับจุดด้อย ครูก็เลยอยากจะพูดว่าให้เราเนี่ยหาจุดแข็งจุดเด่นของตนเองเลย แล้วยอมรับจุดด้อยของเรา เพราะถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับเนี่ย เราจะ กดดันตัวเองนะ กดดันตัวเองว่าทำไมฉันต้องมีจุดด้อยด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ยอมรับว่าเรามีทั้งที่เรื่องที่เก่งและไม่เก่ง ลองค้นหาตัวเองดูก่อนนะคะ สิ่งที่เราชอบทำและสามารถทำได้ดีเนี่ยก็พัฒนาให้ไปได้ไกลเลย อ่ะ ข้อที่สามนะคะ เรื่องเล็กๆที่ภูมิใจเนี่ย ลองเล่าสิ่งนี้ให้ผู้อื่นฟัง อ่ะ เวลามีเรื่องเล็กๆอะไรที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเองและประสบความสำเร็จอะ เราลองเล่าให้ผู้อื่นฟังนะ อาจจะเล่าให้คุณย่าคุณยายคนที่บ้านฟังก็ได้ หรือจะเก็บมาเล่าไว้ที่กับเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้นะคะ อ่ะ เพราะว่ามันเป็นความภูมิใจเล็กๆที่เราสามารถทำได้เอง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เองนะคะ อย่างเช่น ฉันสามารถทำขนมอันนี้ได้ ทำกับข้าวอันนี้ได้นะคะ ฉันสามารถคิดเลขข้อนี้ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆที่น่าภูมิใจเหมือนกันนะ อ่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าใจดีกับตนเองขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้เราเนี่ยใจดีกับตนเอง อย่าลืมให้อภัยตนเองหรือผู้อื่นในเมื่อเราทำผิดพลาด เพราะทุกคนมีสามารถที่จะผิดพลาดได้แน่นอนนะคะ แล้วก็การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดไปแล้วเนี่ย แล้วเรามีการยอมรับ แล้วเราครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ผิดพลาดละ เพราะเราอะไรเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ผิดพลาดครั้งที่แล้วแล้วไง แล้วเรามีการพัฒนาใช่ไหม เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ผิดพลาดแล้วก็ได้นะคะ อ่ะ ลองคิดว่าความผิดพลาดเนี่ยคือการเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเรานะคะ แน่นอนว่า ทุกคนเติบโตมาเนี่ยต้องเคยผิดพลาดแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่า เราเนี่ยไม่มีใครเพอร์เฟกต์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีการคิดผิดหรือทำผิดอะไรมาบ้างนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ ไปข้างหน้าได้อีกไหม หรือว่ายอมรับมันได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ เพิ่มคุณค่าให้ตนเองด้วยการเป็นผู้ให้ อ่ะ นักเรียนเคย แน่นอนว่าเราเป็นเด็กเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้รับอยู่เสมอใช่ไหม นักเรียนเคยลองที่จะเป็นผู้ให้หรือเปล่า อ่ะ ลองเป็นผู้ให้เล็กๆน้อยๆ แบบให้คนอื่นเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบ อ่ะ สมมุติเจอคนที่เขายากไร้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเป็นผู้ให้ที่จะไม่จำเป็นต้องให้เงินนะคะ ให้สิ่งของก็ได้ ให้อาหารก็ได้อย่างเงี้ย ลองให้ดูนะ เราจะรู้สึกว่าภูมิใจในตนเอง อ่ะ หกนะคะ กล้าหาญ กล้าเผชิญกับปัญหาด้วยความเข้าใจ ให้นักเรียนใช้ความกล้าหาญทางแก้ ทางแก้ปัญหาเนี่ย ถึงจะได้ผลบ้าง หรือว่าไม่ได้ผลบ้างเนี่ย ก็ทำให้กับ ให้เราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ และทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาครั้งต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่า เจ็ดนะคะ รับฟังและเปิดใจเมื่อได้รับคำวิจารณ์ เมื่อไหร่ที่เราได้รับคำวิจารณ์เนี่ย แสดงว่าคนอื่นเนี่ยมองเห็นปัญหาในตัวเราละ ครูเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่า เราเนี่ยไม่สามารถ รับรู้ด้วยตนเองหรอกว่าเราเปลี่ยนไปหรือเรามีนิสัยอะไรยังไง แต่ครูคิดว่าคนรอบข้างที่อยู่ข้างๆคุณครูเนี่ย เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่าครูมีนิสัยที่เปลี่ยนไปหรือมีอะไรที่ไม่น่ารักอะ อย่าง อย่าง อย่างครูไหมใช่ไหม อย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็จะแบบ มีการสะท้อนครูว่าครูอาจจะไม่น่ารักในเรื่องนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ คนรอบข้างเขาก็จะมองเห็นปัญหาของเรานะคะ บางทีเรามองไม่เห็นตัวเองนะ เราก็ต้องยอมรับคำวิจารณ์นั้นนะคะ เก็บคำวิจารณ์นั้นนะคะ มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ตนเองเนี่ยเป็นคนที่น่ารักยิ่งขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องน่ารักแค่หน้าตานะลูก นิสัยก็สามารถพัฒนาได้นะคะ อ่ะ แปดนะคะ ความเคารพตนเองและเคารพผู้อื่น หนูจะต้องให้เกียรติตนเองด้วยการ ด้วยการ ไม่กดดันตนเอง อ่ะ แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นด้วย ฝึกยอมรับว่าทุกคนมีความแตกต่างกันทั้งด้านความคิดแล้วก็ความรู้สึกนะ แบบเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ความรู้สึกอาจจะต่างกันก็ได้ เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ความคิดอาจจะต่างกันก็ได้ เวลามาทำงานกลุ่มอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะแชร์ความรู้สึก แชร์ความคิดของเราได้นะคะ แต่ไม่จำเป็น ไม่ ไม่ ไม่ควรที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูถูกความรู้สึกหรือความคิดของคนอื่นนะ หนูต้องยอมรับของตนเองอะ แล้วก็ยอมรับของผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความแตกต่างทางด้านรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกคือ body อ่า หน้าตาละ อ่ะ ไม่ดูถูกดูแคลนใคร ไม่ด่วนตัดสินใจตนเองและผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราเป็นที่รักและอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น อ่ะ เก้า คำชมเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้โลกเราสดใสขึ้น คุณครูเชื่อว่าใครๆก็ชอบ พูดชอบคำชมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะพูดดีๆนะคะ ไม่ควรที่จะแบบ ไปดูถูกคนอื่นนะเนาะ คำชมเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น วันนี้เสื้อสวยจัง วันนี้ เอ่อ วันนี้ แต่งตัวน่ารักจัง อันนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อุ๊ย ดำ อุ๊ย อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ทำให้เราบั่นทอน รู้สึกบั่นทอนไหม เวลาที่คนอื่นเขามาคุยกับเราแบบนี้ ใช่ไหม รู้สึกว่าไม่อยากคุยกับเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะเป็นผู้ให้ การให้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้เงิน ให้ ให้สิ่งของก็ได้นะ อาจจะให้แบบคำพูด แต่ไม่ต้องเสแสร้งนะ แบบให้แบบความจริงใจ ความจริงใจ คำพูด ความจริงใจ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินสิ่งของก็ได้ อ่ะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Self-esteem นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย สรุปความรู้ เขียนความรู้สึกหน่อยนะว่าเรียนอย่างนี้วันนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ เขียนว่าตัวเองเนี่ย เออเขียนอะไรนะเขาเรียกว่า mind mapping นะคะ ก็คือ แตกความรู้ออกมานะคะว่า Self-esteem เนี่ย การพัฒนา Self-esteem เนี่ยมีกี่ข้อนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบ ยังไงก็ได้นะคะ เขียนเป็นข้อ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 ครูก็ตรวจนะ หรือว่าจะเขียนเป็น mind mapping ก็ได้ ออกแบบที่เป็นตัวเรามากที่สุด ให้เกียรติตัวเราตัดสินใจนะคะ อย่างเช่นคุณครูชอบที่จะเป็น mind mapping ใช่ไหมครูก็เขียน mind mapping ส่วน เมสซี่ชอบที่จะเป็น เขียนเป็นข้อข้อเมสซี่ก็เขียนเป็นข้อข้อมา ชูแพนอาจจะชอบเป็นแบบ เขียนแล้วก็วาดรูปครูก็ไม่ว่านะคะ เขียนที่เป็นตัวเรามากที่สุดนะคะ เขียนยังไงก็ได้ที่เป็นตัวเรามากที่สุด นี่มีเก้าข้อนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลย นี่มีเก้าข้อนะ เขียนลงไปเลย ไม่เอาอันนี้นะลูก self-esteem ต่ำไม่เอานะคะ ไม่ต้องเขียนนะลูก เขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปอะ take photo ให้ครูนะ ถ่ายรูปแล้วส่งลงเข้ากลุ่มไลน์ให้คุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านป่าซางทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟัง กิจกรรมแนะแนวออนไลน์ของคุณครูแตงโมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ คิดถึงนะคะ